ขออภัยผู้ฟังด้วยนะคะ พอดีเพิ่งมาเช็คว่าเป็นไฟล์เสียงที่มัน ไป แอดไฟล์ของนี่รักเมียเถื่อนมา จริงๆเรื่องนี้คือเรื่องพระชายาของท่านอ๋องเป็นตัวประหลาด เดี๋ยวลงให้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับเรื่องที่จะอ่านให้ฟังต่อไปนะคะ ชื่อเรื่องว่า พระชายาของท่านอ๋องเป็นตัวประหลาด ตอนที่1ตัวประหลาด ที่ตำหนักของท่านอ๋อง แต่งตัวเถอะนะเพคะ พิธีจวนจะเริ่มแล้ว หญิงรับใช้รบเร้าให้ท่านอ๋องแต่งกายเพื่อเข้าพิธีมั่นหมายกับพระคู่มั่นตามประเพณี เจ้าจะบ้าหรืออย่างไร นี่เจ้าไม่รู้จริงๆหรอกหรือ หรือว่าแสร้งไม่รู้กันแน่ ท่านอ๋องผู้สง่างาม พระชันษาเพียง25เอะอะโวยวายเสียงดังอยู่ในห้องจะไม่ยอมเข้าพิธีมั่นหมายกับคนที่ถูกเลือก ด้วยเหตุผลที่ว่า เจ้าไม่รู้หรอว่ามนุษย์ผู้นั้นน่ะเป็นตัวประหลาด ท่านอ๋องอย่าได้กล่าวเช่นนั้น บุรุษผู้นั้นเป็นผู้มีปัญญาธิการ ในรอบ100 ปีถึงจะมีเพียงหนึ่งเดียวนะเพคะ เจ้าเลิกพูดเสียทีเถอะ ลำพังให้ข้ามั่นหมายกับบุรุษก็ยังว่าเป็นเรื่องที่ไร้ซึ่งเหตุผลแล้ว นี่ยังจะเอาคนประหลาดเช่นนั้นมาคู่ควรกับข้าอีกหรอ ข้าไม่รับเสียหรอก โธ่ท่านอ๋อง หญิงรับใช้อ้อนวอนอยู่นาน ก็ไม่มีวี่แววว่าท่านอ๋องอีซันจะเข้าพิธี เกี้ยวขบวนส่งตัวพระคู่มั่น จัดตกแต่งประดับประดาสวยงามราวกับส่งเทพธิดามาจากสวรรค์ ในห้องนั้นมีบุรุษตัวบาง นามว่าผู้พิทักษ์เจียวจิน ผู้เกิดมาไม่เหมือนผู้อื่น คนที่มีหน้าที่ดูแลลูกแก้วมังกร และมีรูปลักษณ์ที่เหมือนเทพพยดา แต่มีปีกมีหางราวกับหงฟ้ามาเกิด รูปร่างต่างๆก็เหมือนมนุษย์ทุกสิ่ง แต่มีปีกมีหางขาวสะอาด เลื่อมลายที่ปลายปีกนั้นสีแดงสด รวมทั้งมีหางเป็นพวงระยะ แม้นปีกหางจะถูกเก็บงำไว้ได้ แต่พิธีการสำคัญเช่นนี้ก็ต้องแสดงออกมาให้ผู้ร่วมพิธีทั้งหมดได้ยินยนว่าเป็นผู้ที่เป็นดั่งทูตสวรรค์ได้ลงมาจุติในรอบ100 ปีแล้ว และเป็นผู้ที่ควรคู่แก่ ท่านอ๋อง ถึงเวลาพิธีมั่นหมาย ท่านอ๋องนั้นจะมีพระชายากี่คนก็ย่อมได้ เพียงแต่ว่าผู้ที่จะต้องขึ้นเป็นลำดับที่หนึ่งก็จะต้องเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการสูงส่ง โดยเฉพาะในรอบ100 ปีแบบนี้ หากมีผู้ดูแลลูกแก้วมังกรที่เป็นของสูงส่งสำหรับตระกูลกษัตริย์ หากครบรอบ ผู้นั้นก็จะต้องขึ้นเป็นพระชายา เคียงข้างบนบัลลังก์มังกร นั่นมันเป็นกฎสวรรค์ที่ทำสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน และทำไมถึงมาโดนข้าพอดีล่ะ โชคร้ายอะไรของข้า ท่านอ๋องกล่าวแบบนั้น ว่าแล้วก็หลบออกไปด้านหลังตำหนักพร้อมสุรากับนาลี อีซันควบม้า ออกไปจากพระราชวังเพื่อหนีพิธีหมั้นหมายนี้ เมื่อฮ่องเต้รับทราบข่าว ก็ทรงตรัสให้อ๋องมินอูที่เป็นพระอนุชา แต่ว่าต่างมารดากับอีซัน เข้าพิธีเป็นตัวสำรองแทนไปก่อน ไม่ได้หมายถึงว่าเปลี่ยนคู่หมั้นคู่หมาย แค่เพียงให้พิธีการมันสำเร็จลุล่วงไปตามธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันมาหลายชั่วอายุคนก็เพียงเท่านั้น ทั้งด้วยฤกษ์งามยามดีที่ท่านอ๋องมีพระชันษา 25 และผู้ดูแลลูกแก้วก็มีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ด้วย พิธีการสำคัญนี้จะละเว้นไม่ได้ ที่ตำหนักสายลม สุรานารีที่เขาร่ำไม่ใช่การเฉลิมฉลองในพิธีอันเป็นมงคลเสียหรอก เพราะเขาได้หนีออกมาไม่ยอมเข้าพิธีด้วยซ้ำ ท่านอ๋องอีซันนั่งอยู่บนตั่งไม้ตัวใหญ่ที่มีหญิงงามคอยปรนนิบัติกว่าสี่นาง เสียงหัวเราะคิกคักหยอกเย้ากับเสียงดนตรีที่ขับกล่อม ทำไมไม่หาที่งดงามอย่างพวกเจ้ามาดูแลข้าล่ะ เหตุใดให้บุรุษ อย่างไรเสียข้าก็ไม่มีวันรับ มาเถอะ หญิงงามทั้งหลาย มาทำให้ข้าลืมเรื่องที่มันกวนหัวใจเสียทีเถอะ เขาดื่มอยู่ไม่เท่าไหร่ ก็ลงไปสรงน้ำที่น้ำตกที่ฉ่ำเย็น ก่อนที่จะเข้าในตำหนักเล็ก คืนนี้คงจะเป็นดั่งสวงสวรรค์ของเขาเป็นแน่ ขณะที่คนร่างสูงนั้นดื่มไปบ้างบางส่วน ปลดเปลื้องอาภรณ์สวมแต่เพียงกางเกงแพรสีขาวสะอาดลงไปอาบน้ำในน้ำตก แต่ด้วยสายน้ำที่เย็นยะเยือก และเขาที่มีฤทธิ์สุราพอประมาณ ทำให้เผลอเดินไปบริเวณที่น้ำมันไหลแรง มุ่งลงไปสู่หน้าผาสูงชันนั้น ท่านอ๋องระวัง เฮ้ย คนดูแลเข้าไปคว้าข้อมือเอาไว้ก่อนที่เขาจะไหลลงไปสู่หน้าผาน้ำตก ขนาดว่าดึงที่มือไว้ได้แล้วแท้ๆ แต่สุดท้ายก็สู้แรงของน้ำที่ดึงเขาไปสู่หน้าผาไม่ได้ จึงทำให้พลัดตกลงไปท่ามกลางความตกใจของผู้ดูแลคุ้มกันทั้งหลาย ท่านอ๋อง เสียงเรียกดังไปทั่ว พับพับพับ เจียวจินที่เป็นผู้ดูแลและพิทักษ์ลูกแก้วมังกร เป็นผู้ที่มีชะตาต้องกันกับท่านอ๋อง คราวใดที่เขาตกทุกข์ได้ยากอยู่ในอันตรายแก่ชีวิต มนุษย์มีปีกหนึ่งเดียวนี้ก็จะบินดิ่งลงสู่เหวน้ำตก และคว้าดึงคนร่างสูงให้รอดพ้นจากอันตราย <sighs> เหตุใดท่านถึงตัวหนักเช่นนี้นะ คนตัวบางนั้นเปียกไปหมดจากการร่วงลงไปสู่กระแสน้ำ เจียวจินอ่อนแรงแต่ก็ลากอีซันมาไว้ที่ริมน้ำได้สำเร็จ คนร่างสูงนั้นดูเหมือนจะหมดสติไปแล้ว ท่าน ท่าน ตื่นเถอะ มือเล็กเขย่ากายของคนร่างสูงที่ซีดเผือด เขายังมีชีวิต เพียงแค่หมดสติไปจากความตื่นตระหนกและจมน้ำไปชั่วครู่ เจียวจินสยายปีก แล้วห่อคลุมเอาไว้ให้ความอบอุ่น ทั้งที่ตนนั้นก็หนาวเหน็บจนสั่นไปหมด ท่าน ฟื้นสิ ฟื้นเถิด ที่ใต้หน้าผาใต้น้ำตกนี้อากาศเย็นยะเยือก ละอองน้ำตกยังคงสาดมาไม่ขาดห้วง เจียวจินลากท่านอ๋องอีซันไปไว้ที่ใต้ชะง่อนผา ท่านรอข้าสักครู่นะ เจียวจินนั้นเป็นมนุษย์ที่ไม่เหมือนผู้อื่น อาศัยอยู่ในถ้ำที่เป็นเขตพิเศษสำหรับผู้ดูแลลูกแก้วมังกร เมื่ออายุครบพร้อมถึงจะถูกส่งเข้าวังหลวงเพื่อเข้าพิธีมั่นหมาย และเสกสมรสในภายหลัง มนุษย์แปลกประหลาดนี้เคยพบหน้าท่านอ๋องเพียงครั้งเดียว ก็คือเมื่อตอนที่เขาเฉียดตายตอนที่อายุ14 จากนั้นก็ไม่ได้พบหน้ากันอีก เจียวจินออกไปเก็บไม้แล้วก็ฟืนมาเพื่อทำเป็นเชื้อเพลิงในการก่อไฟให้ความอบอุ่น ระหว่างที่กำลังจดจ่อกับการก่อข้างกองไฟอยู่นั้น อีซันก็ฟื้นคืนสติ เห็นคนตัวบางที่มีปีกอยู่ด้านหลังกำลังงกงเงินเงินอยู่ใกล้ๆกับตน เขาก็ใช้สองมือนั้นผลักอย่างแรงจนเจียวจินหัวทิ่มขมำ ออกไปเดี๋ยวนี้นะ โอ๊ย คนตัวบางนั้นล้มหัวทิ่มลง ฝ่ามือเล็กก็ไปครูดเอากับไม้ที่ทำเป็นฟืนจนได้เลือดซึมออกมา อ้าว เจ้านี่เองเจ้าตัวประหลาด ข้าหนีมาถึงตำหนักนี่ ยังหนีเจ้าไม่พ้นอีกหรือ คนตัวบางทำสีหน้าไม่เข้าใจ แต่แววตากลับตัดพ้อและแดงกล่ำ เพราะอยู่ๆก็ถูกทำร้ายโดยไม่ได้ตั้งตัว ข้าจะพาท่านกลับขึ้นไปที่บนหน้าผานั่น รอฟ้าสางเสียก่อน เจียวจินพูดด้วยน้ำเสียงที่มันสั่นเครือหน่อยๆ ข้าไม่มีทางอยู่ร่วมกับเจ้าหรอก อยู่ไปจนรุ่งสางหรอ ออกห่างจากกายข้าเดี๋ยวนี้ ว่าแล้วอีซันก็ไล่ให้เจียวจินออกไปนอกชะง่อนผา แล้วไปตากละอองน้ำตกที่มันเหมือนฝนตกอยู่ตลอดเวลาแบบนั้น สักพัก เสียงปีกของเจียวจินก็สยายออกแล้วกระพือขึ้นบิน หนีหน้าคนใจร้าย ทิ้งไว้แต่ท่านอ๋องอีซันที่กอดอกด้วยความสะใจที่ไล่ตัวประหลาดออกไปได้ ตอนที่สองไร้ค่า อีซันที่ไล่เจียวจินไปได้นั้น ก็รู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก ตะวันคล้อยตามใกล้เวลาพลบค่ำอ๋องอีซันที่เนื้อตัวเปียกปอนไปหมด เพราะว่าไม่ได้สวมเสื้อเหน็บหนาวจนเนื้อตัวสั่นเทิ้ม กองไฟที่เจียวจินกำลังจะก่อให้ก็ยังไม่ได้จุดขึ้น คงมีแต่ฟืนที่เปียกชื้นที่กองกันอยู่ คนประหลาดคนนั้นก็บินหนีไปแล้วเพราะว่าถูกไล่ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที พวกเจ้าอยู่ที่ไหนกัน เมื่อไหร่จะตามหาข้าพบ โอ้ย ข้าหนาว หนาวจะตายอยู่แล้ว ท่านอ๋องกอดอก งอตัวนั่งเบียดอยู่กับผาหิน คราวใดที่อีซันร้องให้คนช่วย เสียงนั้นมันจะไปถึงผู้พิทักษ์เจียวจินเสมอ คนตัวบางที่เปียกชื้นไปหมดก็บินกลับไปที่ถ้ำของตนที่อยู่ในป่าใหญ่ ท่านเจียวจิน ผู้ดูแลเห็นเจ้านายกลับมาก็รีบเข้าไปหา มือเล็กที่มีแผลนั้น พอคนดูแลเห็นก็ตกใจ นั่นเกิดอะไรขึ้น ใครทำร้ายท่าน ไม่มีอะไรหรอกน่าเราแค่หกล้ม ท่านไปเข้าพิธีมั่นหมายกับท่านอ๋อง เหตุใดถึงไม่อยู่ในวัง เหตุใดถึงกลับมาที่นี่ แล้วหกล้มได้อย่างไร พวกเขาพูดด้วยสีหน้าตื่นและเป็นห่วง พิธีมั่นหมายน่ะเสร็จสิ้นแล้ว ส่วนแผลนี่ไม่มีอะไรหรอก อย่างนั้นหรอ แล้วท่านมั่นหมายเพื่อขึ้นเป็นพระชายาก็ต้องอยู่ในวังหลวง ดูแลปรนนิบัติท่านอ๋องไม่ใช่หรอกหรือ เราไม่รู้นี่ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง ในตากลมใสนั้นซื่อบริสุทธิ์ มือเล็กที่มีคนทำแผลให้ยังคงสั่นเล็กๆด้วยความเจ็บแสบ ไม่เคยมีใครทำร้ายจนได้เลือดมาก่อน ตั้งแต่เจียวจินเกิดมา ก็ถูกดูแลเหมือนไข่ในหินด้วยว่าเป็นคนพิเศษ ไม่คิดว่าจะถูกทำร้ายอย่างไม่ปราณีแบบนั้น ท่านเป็นผู้ดูแลลูกแก้วมังกร เมื่อถึงเวลาลูกแก้วมังกรก็จะปรากฏและมอบให้กับฮ่องเต้ ก็คือท่านอ๋องที่จะได้ขึ้นครองราชย์ต่อไป ก็เราไม่รู้หรอกว่าลูกแก้วมังกรมันอยู่ที่ใด เจียวจินถอนหายใจ คนดูแลก็เอาผ้าห่มหนามาเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ ด้านท่านอ๋องนิสัยเสีย เขาหนาวจนถึงกระดูก สั่นสะท้านไปจนจับไข้ เวลามืดค่ำอย่างนี้ ความกลัวและความเหน็บหนาวก็เข้าจับขั้วหัวใจ ใครก็ได้ช่วยที ข้าหนาวจะตายอยู่แล้ว ทั้งพิษไข้ที่ทำให้ตัวร้อนดั่งไฟ แต่ภายในกลับหนาวเหน็บดั่งอยู่ในถ้ำน้ำแข็ง อีซันกำลังสติพร่าเลือน ยามดึก มือเล็กยื่นมาแตะที่หน้าผากของท่านอ๋อง กองไฟถูกจุดขึ้นเพื่อให้เกิดความอบอุ่น ผ้าห่มขนนกที่ทออย่างประณีต ก็ถูกคลุมลงไปที่กายของเขา หนาว ข้าหนาว คนที่จับไข้ละเมอเพ้อพกตัวสั่น ไออุ่นจากผ้าห่มและกองไฟจะช่วยให้เขาดีขึ้น และรอดตายให้พ้นคืนนี้ไปได้ ยามเช้า อีซันรู้สึกตัวตื่นก็เห็นรอยกองไฟที่ใกล้จะมอด เขาปวดหัวและเมื่อยปวดเมื่อยเนื้อตัวไปหมด กำลังสงสัยว่าใครมาก่อกองไฟ ระหว่างนั้นคนที่เขาแสนจะชังขี้หน้า ก็หิ้วผลไม้ป่าเดินกลับมาพอดี นี่เจ้า เห็นเช่นนั้นก็ตะคอกเสียงดังพร้อมทำสีหน้ารังเกียจใส่ทันที เจียวจินชะงักค้าง ท่านต้องกินผลไม้ ข้าจะพาท่านกลับขึ้นไปที่บนหน้าผานั่น เหตุใดตัวประหลาดเช่นเจ้าจึงมาวุ่นวายกับชีวิตข้านัก เหตุใดข้าต้องตกน้ำตก ก็เพราะว่าข้าหนีการมั่นหมายกับตัวประหลาดเช่นเจ้า ทุกอย่างมันเกิดจากเจ้าทั้งนั้น เจ้าไม่ใช่ผู้พิทักษ์ตามตำนานบ้าบออะไรนั่นหรอก แต่เจ้าน่ะคือโชคร้ายของข้าแท้ๆ คนตัวบางยืนฟังอีกคนบ่นว่าก็วางผลไม้ในมือลงตรงนั้น แล้วก็เตรียมจะเดินหนีออกไป ข้าไม่มีวันรับเจ้าเป็นพระชายาเด็ดขาด อย่าบังอาจมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตข้า เจียวจินได้ฟังก็หันหน้ากลับมา แล้วก็เดินเข้าไปหาอีซัน อีกคนก็ตกใจจนถอยหลัง จะทำอะไร เจ้านกประหลาด คำก็ประหลาดสองคำก็ประหลาด เจียวจินเดินเข้าไปหาหมายจะอุ้มอีกคนนั้น ให้ขึ้นไปไว้บนชั้นบน จะได้กลับไปพักผ่อน อีซันที่ตกใจคิดว่าตัวเองจะถูกทำร้าย ก็ก้มลงไปหยิบท่อนฟืนและกวัดแกว่งหมายจะฟาดเจียวจินที่เดินไปใกล้เขา ที่ปลายไม้นั้นมันก็มีฐานที่ถูกจุด พอเขากวัดแกว่งไปมามันก็ร่วงหล่นไปโดนเท้าของตัวเขาเอง โอ๊ยร้อน ท่าน เจียวจินตกใจ อ๋องอีซันกระโดดโลดเต้นด้วยความเจ็บแสบที่ฐานร้อนๆนั้นโดนผิวหนังที่หลังเท้าของเขาจนแดงก่ำ เขาไม่ได้โกรธตัวเขาเองที่ทำแบบนั้น แต่กลับโกรธเจียวจินแทนเสียนี่ เจ้า เพราะเจ้าแท้ๆ ยามสาย คนร่างสูงก็เริ่มหิวข้าว ทั้งก็ยังตัวรุมๆอยู่ คนที่ทำให้รำคาญใจก็บินไปไหนก็ไม่รู้ เขาเฝ้าภาวนาว่าเมื่อไหร่จะมีใครตามมาช่วยเขา ท้องเจ้ากรรมก็ร้องอยู่ไม่ยอมหยุดเหมือนคนจะเป็นลมเสียให้ได้ หันไปเห็นผลไม้ป่าที่เจียวจินเอามาวางไว้ให้ ก็หยิบมันขว้างลงน้ำด้วยความโมโห ข้าไม่กิน พอขว้างไปแล้วก็นั่งรอเวลา สักพักแก่ก็หิวไส้กิ่วอีก ข้าหิว เมื่อไหร่จะมีคนมาช่วยข้า สักพักใหญ่ ท่านอ๋องอยู่ที่ไหนท่านอ๋อง ได้ยินเสียงคนมาร้องเรียกหา อีซันก็ลุกขึ้นด้วยความดีอกดีใจเป็นอย่างมาก ข้าอยู่นี่ ข้าอยู่ตรงนี้ คนติดตามนั้นตามมาหาเขาจนพบแล้ว ทำไมพวกเจ้ามาช้านัก ข้าแทบจะตายแล้วรู้หรือเปล่า ก็ถ้าไม่ได้ผู้พิทักษ์เจียวจินนำทางมา พวกเราก็คงมาไม่ถูกแน่ เส้นทางมันลึกลับซับซ้อนเหลือเกินท่านอ๋อง ท่านปลอดภัยดีใช่ไหม ผู้พิทักษ์ประหลาดนั่นอีกแล้วเหรอ ขอรับ นำทางมาจนถึงที่นี่แล้วก็ขอตัวแยกออกไปแล้ว พระคู่มั่นของท่านน่ะ ช่างพิเศษยิ่งนัก เลิกพูดแบบนั้นเสียทีเถอะ ข้ายังไม่ได้มั่น มั่นไปแล้วขอรับ ท่านอ๋องมินอูเข้าพิธีเสร็จสิ้นแล้ว อีซันได้ฟังก็เงียบไป ที่ตำหนักในวังหลวง ข้าไม่เคยพบเจอใครที่พิเศษเช่นเจ้ามาก่อนเลย ตำนานที่ดูฟังไม่น่าเชื่อ มันเป็นจริงเหรอนี่ ตำนานที่ว่าผู้มีปุญญาธิการจะและเกิดมาเป็นผู้พิทักษ์ลูกแก้วมังกรให้กับผู้ที่จะขึ้นครองราชย์ในฐานะท่านอ๋อง จริงอยู่ว่าตามศักดิ์เขาเป็นรองอีซัน แต่มันก็ไม่แน่ว่าหากเกิดว่าชะตาต้องกันกับเขาแทน ท่านอ๋องมินอูกำลังยืนคุยอยู่กับเจียวจินอยู่ที่ริมน้ำ คนที่พบเจอกันครั้งแรกตอนพิธีมั่นหมาย ดูเหมือนว่าเขาจะสนใจมนุษย์ผู้พิเศษนี้กว่าใคร อีซันที่ออกมาเดินด้านนอก ก็เหลือบมองไปที่ตำหนักเล็กของอ๋องมินอู เห็นภาพทั้งคู่ยืนคุยกันเข้าพอดี ถ้าข้าจะยกคนประหลาดนั่นให้กับมินอู ท่านพ่อจะว่าอะไรไหมนะ อ๋องอีซันรำพึงรำพันกับตัวเองเบาๆ